สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนลจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนได้เมนูแซ่บพี่น้องจ้า แดงใจว่าถูกใจคักพี่น้องเอ้ยสาวเดือนได้อันส้มตำกับเนื้อสดนะจ้ะ เห็นเขาเจ้ากินอยากลองเบิ่ง เขาเจ้าว่ากินเนื้อ จุเนื้อกับส้มตำว่าซั่นเอ้า คือเป็นจั่งซั้นก็เลยอยากลองเบิ่งว่ามันแซ่บบ่เนาะพี่น้องเนาะ สาวเดือนไปได้ผักมาอัน ได้ผักกะอันหยังก็พี่น้องหมากกระเจี๊ยบแล้วก็ถั่วงอกเนาะผักกาดกวางตุ้ง อันผักกาดเขียวปีแหมพี่น้อง สาวเดือนเอามาไว้ถ้าคั้นส้มผักแหมพี่น้องจ้า แล้วก็ผักชี สีหอม ขาดไว้ดอกขาแนวขาวๆ <laughs> โบกน้อยๆมาค่ะพี่น้อง จวด มาพี่น้องเอ้ย แก้หนาวแก้หนาว แซ่บตัวเลยพี่น้อง <laughs> ครั้งแรกดอกพี่น้องเอ้ยกินส้มตำกับจุ เนื้อจุเนื้อเนี่ย แซ่บตัวละ <laughs> ลองมึงพี่น้องแซ่บ ได้พี่ค่ะ ก็ว่าสิพาพวกเจ้าไปชมวิวข้างนอก ครึ้ม มื้อเช้านี่แดดดีดี ครึ้มก็หนาวแต่พี่น้อง <laughs> ส้มตำก็คือแซ่บ มาแล้วจ้ะ แซ่บ มันก็ปุ่นเนาะพี่น้องถั่วงอก เพิ่งไปซื้อผักมาพี่น้องเอ้ย เห็นเนื้อแบบอยากกินเนื้อกับส้มตำแล้ว กินหยังก็อยากตัวได้พี่น้อง <laughs> มันก็แซ่บอยู่จ้ะ ก็อีกแบบเนาะ ตำก็มีไงพี่น้อง เข้าใจป่ะ กะหล่ำปี เอ้ย เขียวปี แล้วกะหล่ำปี อันผักกาดเขียวปีหินดีเลยพี่น้อง <laughs> กับป่นเนาะพี่น้องเนาะ กับป่นกับก้อยกับลาบอะ ผักมาใหม่ๆ แล้วกรอบเลยพี่น้อง บีบบักนาวค่ะ แซ่บอีกแบบ แซ่บอีกค่ะ ผัก น่ะ ผิดแต่เนื้อบ่ขาวคือบ้านเฮานะ แต่เนื้อขาวจักหน่อยพี่น้อง แบบเนื้องัวที่นี่ไม่ขาวเลยพี่น้อง บ้านเฮามันขาวแซ่บ <laughs> ก็ว่าสิพาไปกินเทิงเขาชมวิว มื้ออื่น สามีบ่สำบายจ้ะ <laughs> เพิ่นหยุดนะ เป็นไข้ <laughs> ไข้บ่เซา น้ำเฮ็ดแจ่วจุนำเนาะ ข้อยฟ้าว ข้อยสิไปฮับลูก ฮับลูกมาแต่โรงเรียน ครึ้ม ในบ้านมืดอะ แสงหน่อย แซ่บอีหลีจ้ะ ลองเบิ่ง นั่นเขาเจ้าตั๋ว ได้ว่ามันแซ่บเนาะ เต็มน้ำจ้ะ หนาวมาก เป็นภูมิแพ้เนาะ ขอไว้เด้อ พ่อเขาก็เป็นหวัด ไปสร้างจมูก ก็เป็นไข้เลยเนาะ หวัดหลายมื้อ กวางตุ้งงามๆ ว้าว ถั่วงอก งามงาม เลยมาใหม่ๆ ซื้อมาตอนหนึ่ง ตอนน้อยๆ คิดอยาก ครับน้องเอ้ย แต่พอเขาเจ้าว่าอยู่ แก่ กับก้อยเนาะพี่น้องเนาะ ผักชี อ่อม อ่อมเนื้อ ติดมันจักหน่อย น้ำปลาร้า น้ำปลาแดก แซ่บอีหลีค่ะ เนื้อหวาน มันขึ้นไปนอนบ่ บ่ค่ะ นอน มืดเข้ามืดเข้า ไฟมันหน่อยเนาะ มันเผ็ดต้องสับ ขออนุญาตกินเบิดเนาะ ข่อยฟ้าวไปฮับลูกพร้อม <laughs> กลับมาจะซื้อของ เอาละพี่น้องจ๋า เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ ขนาดเนื้อบ่ค่อยหอม บ่ค่อยคาวคือบ้านเฮาก็แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า หวาน มีแต่ความหวานค่ะ เนื้อเมืองนอก บ่มักดอกค่ะ แต่ว่าก็กินได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แก้หิวแก้อยากไปซั่นๆล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ขออภัยเพิ่นบ่กินดิบกินเนื้อพร้อมค่ะพี่น้อง ถ้ามื้อใดแดดดีๆ สิพาไปกินชมวิวข้างนอกค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ครึ้ม มื้อเช้านี่แดดดีดีค่ะพี่น้องจ๋า กะว่าข่อยว่าสิไปกินส้มตำข้างนอกละ เอาวิวงามๆมาฝากเนาะ <laughs> เอาละค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางยูทูบแล้วก็แฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ